มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน โปรดเกล้าพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์จุลจอมเกล้าฝ่ายใน พันโทหญิงวันเพ็ญจันทร์หอม ราชกิจจานุเบกษา เล่ม หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ตอนที่ สี่สิบหก ขอไข่หน้าหนึ่ง ลงวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เผยแพร่พระบรมราชโองการประกาศ เรื่องพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์จุลจอมเกล้าฝ่ายใน พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสิน มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระบรมราชโองการ โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์จุลจอมเกล้าฝ่ายใน ชั้นตติยจุลจอมเกล้า แก่พันโทหญิงวันเพ็ญจันทร์หอม โปรดเกล้าพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์จุลจอมเกล้าฝ่ายใน พันโทหญิงวันเพ็ญจันทร์หอม ขอขอบคุณ ราชกิจจานุเบกษา
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ